ผู้ชนะและขอให้กำลังใจให้กับผู้แพ้ด้วยแต่จริงๆแล้วเนี่ยวันนี้ทุกคู่
ครับ
ผมถือว่าเป็นคู่เอกหมดนะฮะ
ครับผม
หมดเลยนะครับแล้วก็ทุกคนทำอย่างยอดเยี่ยมทำให้ทุกคนที่อยู่ทั้งบ้านแล้วก็ที่อยู่ในสนามนี้มีความสุขกันมากๆ
ใช่ครับหวังว่าทุกคนคงจะมีความสุขนะครับแล้วก็สนุกไปกับพวกเราด้วยนะครับ
ครับผม
เข้าสู่ในช่วงของการมอบรางวัลนะครับเป็นคู่มวยดุเดือดนะครับจะได้รับถ้วยรางวัลจากพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพาลผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ครับ
นะครับ สำหรับ คู่ดุเดือดนะครับได้แก่คู่ของฟ้าลั่นปอเพชรไข่แก้วกับสแกงามจิตเมืองนนท์
ต้องให้เขาเลยนะคู่นี้
ครับ
คู่มวยดุเดือดนะฮะ
ครับ แล้วก็รางวัลไหว้ครูสวยงามนะครับจะได้รับถ้วยรางวัลจาก ผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นท่านสมศักดิ์จังตระกูลนะครับได้แก่ ยอดขุนศึกมราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงครับ
สุดยอดอีกหนึ่งท่านนะฮะไหว้ครู สวยจริงๆนี่ครับเดินมาเรียบร้อย
ครับ แล้วก็นักมวยที่ใช้อาวุธศิลปะมวยไทยยอดเยี่ยมนะครับจะได้รับถ้วยรางวัลจาก พระท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พระท่านประพัฒน์โพธสุทนได้แก่8 แสนเล็กพีเคแสนชัยมวยไทยยิมครับ
โอ้โห สมเหตุสมผลเลยทีเดียวนะครับตอนนี้ผมอยากจะขอนะฮะในโอกาสนี้เรียนเชิญนะฮะ ท่านศาสตราจารย์นะฮะพลตำรวจตรีนะฮะดร.ชัชนันท์นะครับลีระเติมพงศ์นะครับ ซึ่งจะเป็นตัวแทนในการขึ้นมามอบรางวัลเหล่านี้นะฮะให้กับนักมวย สุดยอดของเราในค่ำคืนนี้ครับ เชิญเลยนะครับ
ท่านก็จะ มอบถ้วยรางวัลดุเดือดนะครับเป็นถ้วยนายตำรวจมอบโดยนายตำรวจนะครับเป็นถ้วยรางวัลดุเดือดก่อนนะฮะเป็นถ้วยดุเดือดก่อนครับ ไหนอะเจ้าสแกงามกับฟ้าลั่นนะ
เชิญเลยนะครับ
ตอนนี้ทีมงานฟ้าลั่น ใช่ไหม ทีมงานสแกงามกลับกรุงเทพไปหรือยัง อ๋อนี่ฟ้าลั่นใช่ไหมฮะก็ยินดีกับฟ้าลั่นด้วยนะครับนักชกจากอำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานีครับ แล้วก็สแกงามจิตเมืองนนท์นะครับ
และในวันต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราให้ทางพี่ๆมีเดียนะฮะสื่อมวลชนของเราได้ถ่ายรูปนะฮะ
เอาละครับ ที่ขอตัวแทนจิตเมืองนนท์หน่อยครับ ตัวแทนของสแกงามจิตเมืองนนท์นะครับดุเดือดนี่ต้องคนเดียวเดือดไม่ได้นะครับต้องสองคนนะฮะถึงจะได้คู่ดุเดือดนะ
ต้องมาเป็นคู่ฮะต้องเป็นคู่
ครับผม
นะครับ
ส่งตัวแทนขึ้นมาหน่อยฮะ เอาน้องๆนักมวยคนใดคนหนึ่งก็ได้ครับขึ้นมาหน่อยฮะ
เป็นตัวแทนครับคนใดคนหนึ่งครับ
มาน้องมาเองกันแหละ
มาเลยครับมาเลย
เร็ว กระโดดเข้ามาเหาะเข้ามา
รางวัลคู่มวยดุเดือดนะฮะ
เร็วเร็วเร็ว ล้มก็ห้ามลุก <laughs> ล้มก็ห้ามลุกคืออะไรวะ กราบขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงนะครับ จากโรงเรียนนายร้อยตำรวจนะครับ
ได้เลยครับเดี๋ยวอย่าเพิ่งลงนะเดี๋ยวเรายืนอยู่บนเวทีซะก่อนนะเดี๋ยวจะมีการถ่ายภาพหมู่นะฮะ
ใช่ครับทุกคนเลยนะครับทุกคนเลยครับ
และเดี๋ยวรางวัลต่อไปจะเป็นไหว้ครูสวยงามนะฮะ
ใช่ครับก็จะได้รับรางวัลจากท่านสมศักดิ์จังตระกูลนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นนะครับในโอกาสนี้ครับขอเรียนเชิญ
นะ คุณพงศกรนะฮะเสาทนนะครับประธานการจัดงานมวยมัน มหากุศลนะฮะขอเสียงปรบมือดังๆด้วยนะครับผมใครได้ยินในสนามของเราในตอนนี้
นี่ครับคนนี้แหละครับกล้าจัดใหญ่เหลือเกินนะครับ
โห
ไหว้ครูสวยงามครับแน่นอนครับรางวัลนี้ตกเป็นของยอดขุนศึกม.ราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง
เยี่ยมเลยทีเดียวนะฮะ ถัดไปนะครับเป็นรางวัลใช้อาวุธศิลปะนะฮะมวยไทยอย่างยอดเยี่ยมเลยนะครับโดย ท่านประพัฒน์นะฮะ
โพธสุทน
โพธสุทนนะครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ
แล้วก็รางวัลนี้นะครับท่านพงศกรเสาทนนะครับประธาน เตรียมงานนะครับก็จะเป็นตัวแทนของพระท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ
ครับผม
สำหรับผู้ที่ได้รับรางวัลนี้นะครับวันนี้ชนะน็อกไปได้อย่างสวยสดงดงามนะครับ8 แสนเล็กพีเคแสนชัยมวยไทยยิมครับ หรือว่าไอ้ตับหวานหรือว่าเจ้าจันเจ้านะครับ
สุดยอดเลยทีเดียว ไม่เข้าใจไปโกรธใครมานะฮะ ต่อยยังไม่หยุดเลย หายใจทางผิวหนัง
ครับผม
ไม่เหน็ดไม่เหนื่อยไม่อะไรทั้งสิ้นลงมายังเฮฮาปาร์ตี้กันอยู่เลย
บอกว่าเทคนิคคือทำไมถึงกล้าต่อยคิดถึงหน้าเมียเข้าไว้
คิดเอา
ครับผม
อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เอง
ครับเรียนเชิญครับถ่ายภาพหมู่ร่วมกันครับทุกท่านครับ
ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณทั้ง3รางวัลและขอบคุณทั้งผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยนะฮะข้างล่างครับขอเสียงปรบมือดังๆหน่อยแล้ว โอ้โหวันนี้เป็นการเขาเรียกว่ามาราธอนนะฮะของการ ต่อยมวยนะฮะ
ครับผม อ๋อ
โอเคครับ
ไปก่อน
ขออนุญาตนะครับ ขอบคุณมากเลยทีเดียวนะฮะขอบคุณนะฮะขอบคุณท่านผู้หลักผู้ใหญ่ของเราทุกท่านนะครับที่บนเวทีแห่งนี้นะครับแล้วก็ขอบคุณนักมวยทุกชีวิตเลยขอบคุณพี่ดิโดด้วยโดโด
ขอบพระคุณครับ
นะครับขอบคุณนะครับแล้วก็ขอบคุณ ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะฮะแล้วก็ท่านผู้ชมที่อยู่ใน stadium ของเราในตอนนี้นะฮะนี่ถือเป็นเวทีแรกของผมนะครับที่ได้มานะคู่กับ พิธีกรสุดยอดนะฮะของวงการมวยนะครับก็คือพี่ปอและพี่เปี๊ยกนะครับวันนี้ขอบคุณจริงๆเลยนะครับก็ยังไงขอให้ทุกคนมีความสุขนะฮะในค่ำคืนนี้นะฮะแล้วก็ น่าจะมีมวยเด็ดๆแบบนี้นะมีผู้จัดที่น่ารักนะฮะ
ครับผม
อย่างท่านพงศกรนะ เสาทนนะครับผมที่โอ้โหจัดงานดีๆแบบนี้อย่างที่พี่บอกว่าเอามวยแต่ละคู่แต่ละสายมารวมกันได้เป็นไปได้ยังไงทำได้ยังไง
ใช่ ครับ คือต้องบอกว่ายากมากแต่ว่าทำได้แล้วแล้วก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วนะครับนี่คือความตั้งใจจริงของท่านพงศกรเสาทนนะครับขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงเลยนะครับที่จัดรายการมวยดีๆแบบนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็สร้างความสุขให้กับแฟนมวยรวมไปถึงพี่ๆน้องๆนะครับที่เข้ามาชมมวยณที่แห่งนี้นะครับได้มีความสุขกันเพราะว่าเราอึดอัดเราลำบากเรารู้สึกว่าเราไม่ได้ปลดปล่อยนะครับพอโควิดเข้ามาในชีวิตเราเปลี่ยนเลยนะครับทุกคนเจอความยากลำบากเหมือนกันหมดนะครับแต่ว่า
ครับ ครับผม ครับ ถูกไหมฮะ ครับ
เราจะสู้ๆไปด้วยกันนะครับโอเคแหละนะครับโควิดมันมาเราต้องอยู่กับโควิดให้ได้นะครับแล้วก็
อยู่แบบ new normal ครับอยู่แล้วให้มีความสุขกับชีวิตนะครับแล้วก็เชื่อว่าเดี๋ยวงานสาย
ถูกต้องครับ
entertain แบบนี้เรามีผู้จัดที่น่ารักแบบนี้นะในฝั่งของทางขอนแก่นเนี่ย
ครับ ครับ
อย่างท่านพงศกรเสาทนนะครับเราเชื่อว่าน่าจะมีอีกหลายๆแมตช์หลายๆเวทีที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนี้แน่นอนครับ
ครับผม ใช่แล้วนะครับก็ต้องขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงนะครับท่านพงศกรเสาทนนะครับร่วมกับ3อำเภอ7อบตนะครับได้แก่อำเภอซำสูงนะครับประกอบไปด้วยอบตบ้านโนนนะครับอบตคูคำอบตห้วยเตยอบตคำแมด แล้วก็อำเภอหนองพองนะครับประกอบไปด้วยอบตท่ากระเสริมนะครับแล้วก็อบตบ้านขามนะครับแล้วอำเภอเมืองประกอบไปด้วยอบตโคกศรีนะครับ
ครับ นะครับและยังมีอีกหลายๆท่านเลยครับอย่างคุณสุกัญญานะฮะบิลพัฒน์นะครับผมโปรโมเตอร์นะฮะและเสี่ยชายนะครับโกสปอร์ตนะครับ
ครับ ครับ ครับ
คุณสิทธิรุตนะครับเสถียรจารุพงษานะครับผมนะได้ เขาเรียกว่าพาทุกสิ่งอย่างมารวมกันอยู่บนเวทีแห่งนี้ในงานนี้ที่ทำให้ทุกคนเนี่ยมีความสุขหลับฝันดีอย่างแน่นอน
ครับ ถูกต้องครับแล้วก็ขอบคุณนะครับขอบคุณผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มตราหมีคอมมานโดครับแล้วก็สามารถรับชมทางออนไลน์ได้นะครับอีกครั้งหนึ่งในวันที่ 4 เมษายนแล้วก็ 6 เมษายนนะครับผ่านช่องทาง www.gosocial.world www.gosport.world แล้วก็ www.gochannel.world ครับวันนี้คุณแอนดี้เขมพิมุกมิสเตอร์ป๋องพินิจพลขัน
มิสปอง
พร้อมทีมงานทุกคนต้องลาไปก่อนนะครับขอบพระคุณที่ติดตามสวัสดีครับ
สวัสดีครับ